โอ้ยยาก
ฉันว่าเป็นตั้งแต่แค่นัวพอเป็นเพื่อนมันเนี่ยตั้งแต่เล็กแล้วไง
โอ้ยยาก
ที่จริงเขาให้นอนแต่ว่าห้องมันเต็มไง
ทำ ทำไมหมอไม่สังเกตว่าแต่เดียว
ว่าเอ็ดมิด เขาไม่เลยเลยเป็นหมู่ผู้ชายเป็นเก๋ๆแล้วเขาไม่ซ่อนน้ำมันโรงพยาบาลรัฐอะไปซักตั้งกับปล่อยมา
อืม
รับแหละไม่ทันได้เปิดเพลงกันตอนที่เปิดเพลงอะไอ้นี่
มีผ้าห่มไหมมีผ้าห่มไหมขอผ้าห่มเขาหน่อยได้ไหม
อืมแป๊บ
หรือไม่ก็ให้น้องป๊อบเอามาให้ไหมอืมแต่ว่ามีเขามีผ้าห่มมาให้น้อง บอกขอผ้าห่มหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ทันเย็นมาอ่ะ
เย็นน้องก็ว่า
ไม่ใช่รับสนิทเนี่ย
เออขอผ้าห่มเขาหน่อยปะ ขอพี่พยาบาลนะ
เขาหาฉันไหมอ่ะ
บอก บอกได้รบกวนขอผ้าห่มหน่อยแบบนั้นแล้วแค่ปลายเท้าอะเนาะ แค่ปลายเท้าอะ
พาห่มเหรอ
แค่ปลายเออนั่นปลายเตียงห่มเลย
จะถอดรองเท้าไว้ตั้นก่อน นอน ฮะ น้าป๊อปอยู่นี่ไง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อ๋อไม่ต้องนอนไม่นอนพักหลับสายตาแต่น้าป๊อปไม่ได้ไปไหน น้าป๊อปก็อยู่กับน้อง ปวดท้อง
น้องจะอ้วกใช่ไหมลูก
หิวหรือเปล่าอยากจะอ้วกเหรอ หิว
กินข้าวเนาะเสร็จเดี๋ยวนะให้น้ำป๊อปไปซื้อข้าวต้มในเซเว่นให้นะ
อ๋อนั่ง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  เจ็บหัว
เวียนหัว
เจ็บหัวหรือเวียนหัว เจ็บ ครับเข้าใจ แค่เนี้ยเธอ
อืม